เที่ยวเรื่อยๆค่ะ นี่คือ คนเขากำ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ทำให้ดูว่าเป็นการประมง จ้ะ ดูอีกอันนี้นะคะ ถ่ายให้ดูค่ะ three man two จ้า แม่รถมาเที่ยวอีกแล้วค่ะ แม่รถมาเที่ยวเรื่อยๆจ้ะ เที่ยวให้ดูว่านี่คือ เป็น ร้านอาหารแล้วก็มีชาวประมงจับปลานี่ค่ะ ให้ดู นี่ค่ะ แล้วก็นกค่ะ มันไม่กลัวเลยนก วิ่งเต็มเลยจ้าหนุนร้านอาหารค่ะ นี่ค่ะ แขกเต็มเลย เข้าคิวไม่ไหวเลยจ้านี่ boat ค่ะฝนก็กำลังจะตกจ้าเห็นไหมคะ ดูนกค่ะ นก <laughs> นกมันมาเอ้ยนกเต็มเลย น้ำก็ใสน่าเล่นเชียวแต่เล่นไม่ได้จ้ะ เขาไม่ให้เล่น ไม่ใช่ที่เล่นของ คนค่ะ มันเป็นที่จอดเรือ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ แล้วจ้า หอย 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 กินหอยกินกุ้งนะคะ สลัดคนเดียวนะคะเนี่ย <laughs> กินมากๆเลยคนเดียวจ้า วันนี้แม่รถมากินอีกแล้วจ้า ไม่ถ่ายให้ดูนะคะ เพราะคนมันเยอะมากแน่นเลยคน อันนี้ก็ไหนว่ะ ฮะ for put night looking ไง แล้ว what you like eat popcorn นี่คะ เอ
Oh, thanks.
อ too much เลยอะไรพุด
I don't need anything to eat.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะเยอะมากมากคนเยอะจังเลย เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ have glass นี่ เท่าไหร่เนี่ย Dad อยู่ไหน
Hmm?
อะไรนะ have glass มาก
Do they?
ๆ เลยค่ะ แม่รถมาเที่ยววันนี้ คนเต็มเลย คนเต็มเลยจ้าวันนี้ เอาซื้ออะไรดีวะ นั่นคนขาย เออ have hat buy hat ดีกว่า